กลับมาอีกครั้งค่ะกับแบบเบิร์ด
ครับผม
คิดถึงไหม
คิดถึงแบบเบิร์ดมากคิดถึงเสียงกรี๊ดคิดถึงวันเวลาดีๆของพวกเราคิดถึงวันซ้อมคิดถึง ภาพในกระจกคิดถึง การประชุมของทีมงานที่เครียดมากๆแล้วก็พี่ถามก็ไม่บอกพี่ถามก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ในที่สุดก็คิดถึงพวกเราคิดถึงสื่อมวลชนทุกคน
แอบเตรียมงานมานานหรือยังคะสำหรับครั้งนี้
แอบเตรียมงานมาก็นานแล้วครับประมาณสัก พอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้วก็จะมากระชับมิตรกันช่วง2 ปีสุดท้าย แล้วมาบีบพี่หนักเลยเนี่ยช่วงเนี้ย บีบพี่ <laughs> มากเลย
บีบยังไงบ้างคะพี่เบิร์ด
ก็บีบแบบว่า เฮ้ย ต้องยอมรับอันนู้นต้องยอมรับอันนี้ต้องยอมรับอันนี้ต้องเต้นอันนี้ต้องร้องอันนี้ต้องร้องอันนี้ต้องเต้นอันนี้
ความพิเศษของครั้งนี้แตกต่างจากที่ผ่านๆมา
ความพิเศษของครั้งนี้ ทุกครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่า แบบเบิร์ดจะมีอยู่2อย่างคือ Singing Bird กับแบบ Bird Show Singing Bird ทุกคนได้ดูไปแล้วนะครับคราวนี้เราห่างหายจากแบบเบิร์ดมาก็นานเหมือนกันคราวนี้จะเป็นเรื่องเป็นราวเป็น Multiverse เป็นเบิร์ดนู่นเบิร์ดนี่เบิร์ดนั่นเบิร์ดนั่นเบิร์ดนี่เบิร์ดนี่เต็มไปหมดเลย เป็นนิยามของ ความคู่ขนานกันอะใช่ไหมจ๊ะระหว่างที่เรายืนพูดกันอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็อาจจะมีอีกโลกหนึ่งเขากำลังทำเบิร์ดอีกคนก็ได้ ใครจะรู้ who knows คู่ขนาน อันนี้ก็เหมือนกันครับในแบบเบิร์ดระหว่างเบิร์ดเป็นนี้เดี๋ยวเบิร์ดจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเบิร์ดจะเป็นอย่างนี้ <laughs> อาจจะไปด้านข้างๆก็ได้ครับ
จะเป็นแบบเบิร์ดที่เหนื่อยที่สุดไหมคะ
อุ้ย อะไรนะจ๊ะ
จะเป็นแบบเบิร์ดที่เหนื่อยที่สุดด้วยไหมคะ
ใช่ครับเป็นแบบเบิร์ดที่สนุกครับก็ ถ้ารู้ว่าอายุเยอะแล้วมันสนุกอย่างนี้อายุเยอะสนานแล้ว
อุ้ย แต่ก็คือยังเต็มที่เต็มร้อย
ใช่ครับก็ เป็นคนที่เร่งในการซ้อม มากที่สุด เท่าที่เห็นในสตาฟนะครับในทีมของเราเนี่ยก็มีพี่เบิร์ดนี่แหละว่าเมื่อไหร่จะซ้อมเมื่อไหร่จะซ้อมเมื่อไหร่จะซ้อมสักทีอยากจะร้องอยากจะเต้นแล้วเนี่ย
อย่างเพลงครั้งนี้พี่เบิร์ดเลือกยังไง
เพลงเนี่ยนะครับมันเป็น ส่วนประกอบแต่ guest นี่สิ guest นี่สิ guest เนี่ย เมื่อ guest คนนี้มาแล้วเนี่ย guest เขาจะมาทำอะไรเขาจะพาใครไปอีกเราไม่รู้เลยนะ
คือเกสสามารถพาเกสมาอีกได้เหรอ
ช่วยครับ guest เนี่ยพา guest มาอีกครับ guest ของพี่โกใช่ไหมพี่โกเนี่ยพาน้องน้องมาอีกเพียบเลยนะครับท่านผู้ชม เบิร์ดเนี่ยโดนบีบมาแล้วครับ
ทำไมถึงต้องเป็นโกโบริอะคะ
เพราะว่าโดนบีบครับ <laughs> ไม่ครับเพราะว่าโกโบริเขาเป็นที่อยู่ในใจของพวกเราทุกคนมานานแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ เขาอยากจะเล่นอยากจะร้องโละช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราชอบดึงเข้ามา แป๊บแป๊บแต่คราวนี้เขาอยู่นานเลยครับเขาอยู่เป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วก็เขาจะเอาใครมาอีกเพียบเลยครับ <laughs> จ๊ะเอ๋
ถือเป็นการฝึก
พี่เบิร์ดค่ะแปลว่าจะมีซีนละครเวทีใช่ไหม
Yes yes คนนี้รู้ดี ครับมีด้วยกันหลายอย่างครับก็ MULTIBIRD ครับคือเบิร์ดนู่นเบิร์ดนี่จักรวาลธงชัยอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรดีๆนะครับก็เกิดขึ้นได้ในจักรวาลธงชัยแน่นอน
ค่ะอย่างภาพด้านหลังนี่คือพี่เบิร์ดเวอร์ชันไหนบ้างอะมีเป็นนักแสดงละครเวทีนู่นนี่นั่นนักร้องค่ะพี่เบิร์ดอธิบาย
มีหมดเลยครับ
มากกว่านี้
หน่อยค่ะ พี่
อันนี้พี่โกครับพี่โกเราจำกันได้พี่โก พี่โกคนนี้นะครับพี่โกเขาจะพาใครมา
อันนี้บูมแรง
เขาจะพาใครมาเนี่ย อันนี้แล้วแต่ จะพาใครมาเลยนะครับเขาจะพาแต่ว่าคงไม่เป็นเพศเดียวกันนะ แง้มนิดนึงครับ บอกมากกว่านี้ไม่ได้ต้อง
อ๋อ
ครั้งนี้เป็นโครงการดีๆทำร่วมกับศิริราชด้วยอยากให้พูดถึงเรื่องนี้นิดนึงอะค่ะ
ที่ร่วมกับโครงการของผู้สูงวัยในนามของผู้สูงวัยคนหนึ่งนะครับ ก็ อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้ไปทำบุญกันวันที่ 17 พฤศจิกายน November 17 นะครับก็จะเป็นวันผู้สูงวัยที่เราต้องดูแลกันประเทศไทยของเรากำลังจะเข้าสู่ประเทศที่มีผู้สูงวัยที่เยอะที่สุดนะครับก็เราต้องดูแลให้ดี เบิร์ดกับศูนย์แพทย์สิริกิติ์ศูนย์แพทย์สิริกิติ์เอ้ยศิริราชสิริกิติ์นะ
เอาใหม่5 4 3 2
เอาไหม อีกที
แพทย์ศิริราชนะครับร่วมกันครับ ช่วยกันดูแลครับเราช่วยกันดูแลแล้วก็มาช่วยกันสู่แล้วก็มาช่วยกันทำบุญด้วยครับ
พี่เบิร์ดคะอย่างพี่เบิร์ดเองก็ทำคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆแทบจะมี
แล้วเจอหน่อย
คอนเสิร์ตมาตลอดอะไรเงี้ยเคยเบื่อที่จะแบบเล่นคอนเสิร์ต
เคยเบื่อไหมที่จะเล่นคอนเสิร์ตนะครับไม่เคยเบื่อเลยครับ เบื่อมากๆเนี่ยคือเวลาที่เรารอ แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเจออะไรมากมายทั้งโรคร้าย ทั้ง ร้ายกันเอง ก็มีฉะนั้นต้องรอให้เผาๆลงนี้แล้วก็ เราจะได้มีกำลังที่จะไปร้ายต่อกันได้
แล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้มีความท้าทายสำหรับตัวพี่เบิร์ดยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
คอนเสิร์ตความท้าทายในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ
ความท้าทายของคอนเสิร์ตครั้งนี้คือ ผู้สูงวัยครับผมชื่อ
คือจะแสดงให้เห็นศักยภาพของผู้สูงวัย
ใช่ครับแล้วก็ นั่นแหละครับ
เรายังเต้นแบบจัดเต็มอยู่ไหมคะ
ครับคือเบิร์ตก็ดูนะครับว่าเฮ้ยเราก็เล่นอะไรมาเยอะแล้วเราจะเล่นอะไรต่อไปพอเราได้ประชุมไปยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับที่เราอยากจะเล่นที่เราอยากจะสนุกแล้วทำไมข้างในของพี่เนี่ย มันไม่หยุดสักทีมันไม่หมดสักทีมันไม่เหนื่อยสักทีครับพอมันเดินผ่าน ที่เบิร์ด backing track ของตัวเองเปิดปั๊บหยุดเลยแล้วยืนร้องนะครับ บ่ายโมงก็แล้วบ่ายสองก็แล้วอ่ะเดี๋ยวบ่ายสามโมงครึ่ง3:30แล้วมันยังไม่หยุดเลยครับ เพราะฉะนั้น ต่อไป
อยากจะเป็นต้นแบบของผู้สูงวัย ที่แบบแข็งแรง
พอแล้วพอ
ผู้สูงวัยเยอะ
ยังไปเยอะมันชอบ
Theater ด้วยละกันค่ะพี่เบิร์ดเห็นเขาบอกว่ามันเป็นธีม street theater คือมันเข้าถึงตรงนี้เล่านิดนึงค่ะ
คือมันเป็น theater คือ โกโบริก็มาจาก ธีมนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวที่เกิดขึ้นในแบบเบิร์ด จะย้อนรอยของโกโบริ และจะมี guest ก็ตรงพี่โกพามานี่แหละครับ ทุกที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น เราเคยแต่มันก็มีช่วงที่เราจะเต้นจะ dance กันนะครับแต่มีที่ที่ โอ้ว้าโอ้เย่มันมีครับมันมี
ก็คือเดินไปทั่วเลย
ใช่ครับพี่เบิร์ดว่า มันเป็นข่าวดีสำหรับพี่หรือเปล่า
ไหวไหมคะพี่เบิร์ด
ที่ ไหวครับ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 
ต้องให้คนดูเตรียมตัวยังไงกับการเซอร์ไพรส์ที่เขาจะเจอเวลานั่งดูอยู่เผื่อพี่เบิร์ดจะโผล่มา
คือพี่เบิร์ดอยากให้ทุกคนได้เตรียมตัวเหมือนกับทุกครั้งที่ทุกคนเตรียมตัวคือเตรียมใจมาให้สนุกสนานเตรียมใจมาให้ว่างเปล่าแล้วก็มาเติมเต็มจากพวกเราคือพวกเบิร์ดรู้ว่าพวกเราคงจะใช้พลังของตัวเองไปเยอะแล้ว เนื่องด้วยโรคร้ายเนื่องด้วยความร้ายกาจของสังคมเนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะได้มีความสุขไปต่อสู้กับสิ่งแล้วร้ายพวกนี้ได้ครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ แฟนๆได้ความรู้สึกอะไรกลับไปจากคอนเสิร์ตครั้งนี้มากที่สุดแล้วค่ะ
พี่เบิร์ดอยากได้ พี่เบิร์ดว่าจะให้แฟนๆได้รับความสุขอะไรได้รับอะไรจากคอนก็คงจะเป็นเรื่องความสุขครับที่พี่เบิร์ดอยากให้แฟนๆได้รับไป อย่างที่บอกครับว่าเราไม่รู้เลยว่าวันต่อไปข้างหน้าเราจะเจออะไรบ้าง ขอให้เรารักกันขอให้เรามีความสุขขอให้เรานึกถึงกันว่าอย่างน้อยก็มี แบบเบิร์ดเบิร์ดโปรดักชั่น ทีมงานที่ตั้งใจแล้วก็รักกันเองเรารักกัน
พี่เบิร์ดเล่นคอนเสิร์ตมาหลายครั้งแล้วอะไรเป็น passion ทำให้พี่รู้สึกไม่อยากหยุดในการเล่นคอนเสิร์ตอะไรเป็น passion ทำให้พี่แบบเฮ้ยฉันยังต้องอยู่บนเวทีนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเป็น passion ของพี่พี่เบิร์ดต้องพูดดังๆอีกครั้งนะครับเพราะว่าเขาปิดหน้าด้วยครับ อะไรเป็น passion ของพี่ทำไมพี่ถึงไม่ยอมหยุดเลยก็เพราะว่าคนดูของพี่เนี่ยครับ คนดูที่พี่ทิ้งไม่ได้ครับเพราะว่าคนดูที่ต้องการความรักคนดูที่ต้องการความสุข ถ้าเผื่อว่าเราไม่ทำซะ แล้วคุณพ่อคุณแม่จะดูอะไรกัน คุณตาคุณยายจะดูอะไรกันผู้สูงอายุจะทำอะไรกัน และเด็กๆที่กำลังจะเติบโตจะทำยังไงกันไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเว้ยอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง พี่ หลานพี่น้องพี่จะทำไงกันถ้าเกิดพี่ไม่เล่นใช่ไหม
พี่ว่าค่ะเมื่อกี้คนทีมงานมาเยอะมากเลยหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่เป็นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดมันเหมือนเป็นสนามฝึกของคนในแวดวงพี่เบิร์ดมองไง
พี่เบิร์ดว่ามันดีนะครับ คือ คอนเสิร์ตของพี่หรืองานของพี่เนี่ย เขาจะเหมือนแบบเจียระไนแล้วเจียระไนอีกเลยครับ คนที่มาทำงานก็จะได้รับโน้ตฮาวตรงนี้ไปอย่างเต็มที่เลย นะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ facility ของความที่เราได้รับความรู้มาจากวงการนี้ให้ดีที่สุด เขาจึงได้ใฝ่รู้ความที่ใครจะได้อะไรไปแล้วแต่ว่าใครจะใฝ่แค่ไหนมากกว่า ไอ้นี่เก่งไว้
ตอนนี้ ใกล้
ตอนนี้บัตรใกล้จะหมดทันทีแล้วครับ คือ เราพูดได้ไหมนอ มันหมดแล้ว
เออ
จะเพิ่มรอบไหมคะ
เพิ่มครับ
เพิ่ม
เพิ่มมันต้องเพิ่มแน่นอนแต่ว่า ขอดูก่อนนะครับว่าเรามีที่ได้ถึงวันที่เท่าไหร่ ครับ นั่นคือปัญหาของเรา
รู้สึกไงบ้างกับการตอบรับของดูพี่เบิร์ดจัดคอนเสิร์ตทีไรแบบรอบสองรอบมันไม่เคยพอ ทำไม เออ
คือ ทำคอนเสิร์ตทีไรรอบสองรอบไม่เคยพอ ใช่ครับ ทั้งที่เราก็ไม่มีอะไรเลยแล้วเราก็เรียบๆแล้วเนาะ
เรามีความสุข
พี่เบิร์ดว่า production แล้วก็ความรักที่คนไทยให้กันมากกว่า คนไทยรักกัน คนไทยรักพี่ พี่รักเขา จนกระทั่งเป็นผู้สูงวัยแล้วยังเต้นอยู่เลยอ่ะคิดดูสิ จนกระทั่งน้องมันรอแล้วนะครับท่านผู้ชมมันรอเบิร์ดแล้วอ่ะ เบิร์ดยัง
พี่เบิร์ดคะรู้สึกไงคะเวลาคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดจะมีอากงอาม่าที่เขามาดูคอนเสิร์ตพี่
อากงอาม่า อากงอาม่าก็ไม่ สูงกว่าพี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำใครจะทำใช่ไหมครับ แล้วก็เราเป็นที่รักของเขา เขาคงเลือกแล้วล่ะครับว่า อาเบอร์อีเป็นคนดีนะ แล้วไปดีไหนดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าครับ
แต่เด็กๆก็ยังเรียกพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ดเหมือนคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ ใช่ครับ คือบ้านหนึ่งอ่ะเรียกพี่เบิร์ดหมดเลยครับ ชื่อพี่เบิร์ดน่าจะเป็นชื่อพี่เบิร์ดมากกว่าครับ
เป็นชื่อไปเลยเขาเป็นชื่อไปเลย
ใช่ครับ เฮ้ยทำไมแต่งตัวอย่างนี้สวยจังเลย
สนใจเป็นเกสไหมคะ
ชอบมากเลยอ่ะ
พี่เบิร์ดฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะที่จะได้ดูในรอบ
สำหรับแฟนๆเบิร์ดและแฟนๆแบบเบิร์ดนะครับ ทุกๆที่ที่อยู่เลยนะครับไม่ว่าเป็นอยู่ตรงไหนของเมืองไทยหรือว่าอยู่ในของโลกนี้ ที่ดูการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ไหนก็แล้วแต่ ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้รู้ว่าเราตั้งใจทำในสิ่งที่ทุกคนต้องการจะมีมากกว่าที่ทุกคนกำลังเจอกันอยู่นะครับ แล้วก็อะไรที่มันร้ายๆก็ปล่อยให้มันร้ายๆไปหายไปนะครับ อะไรดีๆจะกลับคืนมาเองครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมาก
พี่เบิร์ดมีแผนเคยคิดว่าอยากจะไปเล่นต่างประเทศบ้างไหมแบบทัวร์ต่างประเทศแฟนๆน่าจะเยอะ
ทัวร์
น่าจะเยอะ <laughs> ต่างประเทศเคยไปเล่นครับ
เออหลังๆจาก
เคยไปแล้ว
จะไปไหม
ก็เคยเจอแล้วก็เมื่อวานซืนนี่เองก็ไปรับ รางวัลมาก็เจอคุณเมืองคูนเก่งเก่ง แก่นคอนเก่ง
อ๋อมนแคนแก่น
โอ้เมืองแคนเก่งคูน
มนแคน
แกนแกน
เมืองแคนแก่นคูนใช่ครับนะครับนั่นแหละ มนแคน
แกน
แก่นคูนครับมนแคนแก่นคูนมนเสียงแคนแล้วก็แก่นคูนโอเคครับครับ ก็อยากไปดูครับ อยากไปเล่นแล้วก็ฝากคนเมืองแคนแก่นคูนไปบอก ฮะ
มนแคนมน
เบิร์ดได้ฝากคุณมนเมืองมนแคนแก่นคูนไปบอกพี่น้องชาวต่างประเทศที่เป็นคนไทยแล้วนะครับว่าถ้าว่างๆวันไหนเบิร์ดจะตามไปด้วยครับ
ก็จะเป็นพี่เบิร์ดทัวร์ ทัวร์ต่างประเทศอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับจะไปน่าจะไปก็ไปครับ พี่น้องที่ เป็นลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยครับ
มีคนเรียกร้องเยอะไหมคะพี่เบิร์ดในต่างประเทศอะไรเงี้ย
เยอะมากเยอะมากเลย มีคนเรียกร้องพี่เยอะมากที่ให้ไปโชว์แต่ทีนี้ การไปโชว์ที่เมืองนอกเนี่ย พี่เบิร์ดต้อง เอาทีมงานของพี่เบิร์ดไปหมดเลยไม่งั้นมันมีค่าใช้จ่าย ทีนี้ พี่เบิร์ดก็ไม่อยากจะให้ เราได้แต่คนเดียว เราต้อง two way มันต้องได้ทั้งสองคนต้อง benefit ทั้งคู่เพราะฉะนั้นต้องวางแผนกันดีๆเพราะพี่เบิร์ดอยากให้เขาภูมิใจ ในตัวของพี่เบิร์ดเหมือนกับคนอเมริกันภูมิใจไมเคิลแจ็คสันครับ
มีวิธี
ครับครับ
ดูแลสุขภาพตัวเองยังไงทั้งร่างกายและจิตใจให้ยังดีสุขภาพดียังดูเป็นหนุ่มตลอดกาลอย่างเงี้ยค่ะพี่เบิร์ด
ก็ดูแลยังไงเหรอวะเฮ้ย พี่ไม่ทำในสิ่งที่ทุกคนทำกันอะ พี่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ทุกคนทำกัน พี่ไม่เคยเที่ยวกลางคืน พี่ไม่เคย อะไรวะเฮ้ย
ต่อเลย
นั่นแหละครับอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ทำอะไรที่ดีเราก็ทำ ครับผมแค่นั้นง่ายๆครับอะไรที่เราคิดว่าเราไม่ดีเราจะไปทำอะไรที่ดีเราทำครับ
โอเค
พี่เบิร์ดหนูขออีกคำถามได้ไหมคะ
ขอบคุณมาก
มีคนเขาบอกแบบอย่างมารายแครีอย่างเงี้ยสิ้นปีใช่ไหมเขาก็จะมีแบบเพลงคริสต์มาสเป็นรายได้ประจำปีพี่เบิร์ดมีคอนเสิร์ตแบบเนี้ยเป็นรายได้ประจำปีไหมคะ
รายได้ประจำปีของใครล่ะครับ
ของพี่เบิร์ด
ของพี่เบิร์ดเหรอครับ
แค่จากคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่ ไม่มีเดี๋ยว
ก็พอ
ยังไม่เคยมีเลยครับยังไม่เคยมีเลยรายได้ส่วนตัวของเรา ไม่มีเลยครับ
พี่หมายถึงแบบการจัดคอนเสิร์ตแบบเนี้ยมันคือแบบเม็ดเงินได้ประจำปีของพี่เบิร์ดเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะครับพี่เบิร์ด
ไม่ได้คิดแบบนั้น
พี่ ใช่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 คนละความคิดกันครับคนละความคิดกันเขาก็คิดอย่างเราก็คิดอีกอย่างหนึ่งเราก็คิดเผื่อแผ่
ค่ะ
ให้ทุกคน
แต่พี่เบิร์ดไม่ได้ทัวร์เลยนะต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่เบิร์ดไม่มีทัวร์เลยนะครับพี่เบิร์ด
ไม่ทัวร์เลยใช่ไหม
ไม่มีเลยครับพี่เบิร์ด
ค่ะ รองานใหญ่ทีเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเค
เย้
พี่เบิร์ด insert
เอ็งนี่มันเก่งนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ